สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองภูเขาไฟด้วยโค้ก อุปกรณ์ดินน้ำมันเมนทอส โค้กไปทดลองกันค่ะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
แก้มกด stop
ไม่
ไม่กด stop กด stop
มาเริ่มกันเลยนะทุกคน
ไปย้าย
เร็วๆ 2 เม็ด 2 เม็ด
ใส่คนละเม็ด
รอแป๊บนึงนะทุกคน แก้มมาก่อนอย่าพึ่ง
แก้มมา ใส่คนละเม็ด ใส่คนละเม็ด
ใส่คนละ แก้มเร็วๆ เม็ดนึง
มึงเอาเลย เร็วๆ เร็วๆ ทุกคน
รอแป๊บนึงนะ
มึงเอาเร็วๆ
เร็วๆ ฉีกซองเลย ฉีกซองเลย เอาไปสองกันนั่นแหละพอ
มามามา
ซองเลย ฉีกซองเลย
แก้มมา ฉีกมาสามอันเลย
ฉีกซองเลย
เอามานี่
มา มันจะช้ากว่าฉีกซองเนี่ย
ไม่ เอาเลย มา
ทุกคนเตรียมตัวนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ
3 เม็ด 3 เม็ด
ไม่ เดี๋ยว
ใส่พร้อมกันนะ ไม่เป็นไร นี่นะคะ จบแล้วค่ะ
ไปก่อน จบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลดา สุขสวัสดิ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัส มุลันโท อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรพร นันทเวช ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองฝนหลากสีค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีบีกเกอร์ สีผสมอาหาร น้ำเปล่า และน้ำมันพืชค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำมันลงในบีกเกอร์ ขั้นตอนที่ 2 ค่อยๆ หยดสีผสมอาหารลงในน้ำมัน ขั้นตอนที่ 3 ผสมสีผสมอาหารกับน้ำมันพืชค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เทน้ำเปล่าลงในบีกเกอร์ ขั้นตอนที่ 5 ค่อยๆเทน้ำมันที่เราผสมสีผสม ค่อยๆเทน้ำมันที่เราผสมกับสีผสมอาหารไว้ลงไป เมื่อสีผสมอาหารตกลงในชั้นผิวน้ำ ก็จะเกิดการแตกตัวทำให้เป็นเม็ดเล็กๆคล้ายเม็ดฝนนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สมองประลองความคิดด้วยวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริวัฒน์สุภรมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมพูนุชสุภลมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุลินจันอายุ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองชุดแป้งติดไฟ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. แป้งข้าวโพดค่ะ
2. ไฟแช็กค่ะ
3. แก้วไว้ตั้งฐานของเทียนนะคะ
และ 4. เทียนไข
ค่ะ
ไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
ทำยังไงล่ะเนี่ย
ขั้นตอนที่ 1นำเทียนมาตั้งที่ฐานของแก้วค่ะ
ขั้นตอนนี้ควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 จุดไฟค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายทำยังไง
ไปดูกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ พร้อมแล้ว
3 2
1
แป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตที่สะสมพลังงานอยู่ในรูปของคาร์บอน
โดยปกติแล้วแป้งจะไม่สามารถติดไฟได้ง่ายเพราะโมเลกุลของแป้งไม่สามารถเดือดร้อนในออกซิเจน แต่ถ้าเราทำโมเลกุลของแป้งให้มีขนาดเล็กลงจะสามารถติดไฟได้นั่นเองค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพรศรีเกตค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรัญญาขาวค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธิดาพิมพ์คำไหลค่ะ วันนี้จะมาทดลองหัวข้อเรื่องโคมไฟลาวาค่ะ วัสดุที่ใช้มีดังนี้ เบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู น้ำมันพืช น้ำเปล่า สีผสมอาหารค่ะ ขั้นตอนแรกใส่ สีผสมอาหารลงไปในบีกเกอร์ค่ะ ขั้นตอนที่สองใส่น้ำลงไปค่ะ คนค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ต่อไปใส่เบกกิ้งโซดาลงไปในบีกเกอร์ใหม่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันค่ะ ต่อไป ใส่สีที่เราเตรียมไว้ค่ะ
จากการทดลองน้ำกับน้ำมันพืชแยกชั้นกันอย่างชัดเจน ซึ่งน้ำมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำทำให้เบากว่า และลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำ การที่น้ำและน้ำมันไม่สามารถผสมกันได้นั้น เพราะแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลต่างกัน การที่ของเหลวทั้งสองชนิดจะผสมกันได้ต้องมีคุณสมบัติเหมือนกัน เช่น น้ำในสีผสมอาหาร และเมื่อเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปจะเกิดการละลายน้ำ และทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้สีจากด้านล่างผุดตัวขึ้นไป จนเมื่อฟองอากาศลอยตัวขึ้นไปบนสุด ฟองอากาศสีก็จะแตกตัวและจะลงด้านล่างด้วยความที่ความหนาแน่นของน้ำมากกว่าน้ำมัน เราจะเห็นการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นจนกว่าจะหมดปฏิกิริยาของเบกกิ้งโซดา
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ